ใช่ โอ้แล้วไอ้นี่
อี อีความดูอี
เออ
ไม่เสียหรอ
ช่วยด้วย
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียหรอ
มาดิ
แล้ว
เอาไม่โดนไอ้เย้ย
มาไม่เสียไม่เสีย
ไม่โดน ไปตามหลังแล้วตามหลังแล้วแชมป์ แชมป์
รู้อยู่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 
ไอ้เย้ย นั่นไม่ใช่ไหนวะ
อุ้ยโดนอุ้ยตีโดนเฉย
ทีบล็อกทีบล็อกอย่าลืม เฮ้ยเอาไม่โดนวะอุ้ยชิบหายละ อุ้ย
สวยกินไก่ก่อน
พี่กันเลยเดินเดินเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าว
ขนมพวกนี้มันก็แบ่ง
อ้าว ตันไม่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยมันมาตาม
โอ้โหกินเนี่ยโอเค
เฮ้ยมันไม่โดน
นี่มัน ไม่รู้ดิ
โดน
มันก็เก่งอยู่เก่งอยู่
เอ้า ไม่โดนจริงดิ
เกตมันยืน
โดน
เกตยืนโบกมืออยู่ด้านบนอะไรวะ
โดนเกียร์แตก ตามใครวะ เอาตามทุกแชน ไม่ตกวะ
เอา
ไอ้ห่าเอ้ย โอ้ย เจ็บ
มันดู
เจ็บ ชิบหายแล้วตาม
มันดูง่ายอะเมื่อกี้ ยืนรอเลยอะ
ชิวชิว เฮ้ยกูลืม โอ้โอ้ตายกูตายกูตายกูรู้ละน่ากูว่าละฮิตบ็อกไอ้เหี้ยโอ้ย
Y'all hear that thunder and lightning? 'Cause I hear it. A whole bunch of turbulence.
ไหนครับเป็น
ไอ้สิ
อุ้ยเฮ้ย
มาแล้วว่ะ
เฮ้ยมา
Noli Noli
ยังเล่นมาดานแล้วเว้ย วิอะไรวะคิวโฮ
เฮ้ยเฮ้ย skin เฮ้ย skin
เฮ้ย skin เฮ้ยเท่เฮ้ยอุ้ย
โอ้โห skin Power Ranger
skin เท่ skin เท่ วิไวรัสนี่คืออะไรวะอยากลองมานานละ อุ้ยเลื่อน 1,100 อ่ะ มาลองอยู่
ต้องกดค้างไหม
ต้องกดค้างเหรออ๋อมันคือแบบต้องเราต้องชาร์จให้มันใส่มันอ่ะนะ
ใช่กดทาง ใช่
อ๋อนี่ไง
อุ้ย
นี่ไง นี่ไงกูเข้าใจแล้วมานี่หน่อย
มาเลยตรงนี้
นี่จะเป็นปลาอ๋อปลาใส่ แต่ละ
จะเอาเหรอ
แกไม่รอดแน่คนอีสาน
จะเอาเหรอ
ไป ปั่นไม่โดน generator ถ้ามันมีเลขอะไรข้ามมันก็อันปลอมนั่น
แต่แกก็เรียน
แต่สนุกมากเอ้ยสนุก ไหนเลย นี่เจอละ ไอ้เฮ้ย เฮ้ย
ไม่คิดผมยังไม่เจอเลยครับ
เมื่อกี้เพื่อไอ้โนไอ้ พลมันโคตร ยิงสวยด้วยนะเมื่อกี้นะไม่ได้ดูเลยยิงแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้โด
บ้างว่ะ
เรียบร้อย
โอ้
ล็อตเตอร์ครับ
แม่งมีรถตุ๊กเฮ้ยเฮียเห็นละ มาดิไอ้สวย โอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไม่ได้ตั้งใจกดเดี๋ยวโอกาสกูอะไอ้โด
วะ กลัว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 โดนฟันกลัวโดนฟันเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
สวยนะจ๊ะ
สวย
มี
มาแล้วมาแล้ว
ตัวเดียวเลยเอ้ยมี
เมื่อกี้เชลสกี้ช่วยกูเยี่ยมแม่งบอก
สองคน
ไม่สวยนะ
แท็กโคตรสวยเลย
ยาก
กูรู้ว่ากูจะโดนแล้วนะแต่ยังรอด หาโคถอยก่อนนี่เมื่อกี้ตอนแรกนึกว่าไอ้ปูนมันจะตอนแรกกูนึกว่าตายแล้วนะเหี้ยแต่สุดท้ายไอ้เชลสกี้ช่วยกูมั้งหรือไอ้นี่วะเหี้ยถอยก่อน
ไม่เป็นไร ตัวยัง
วาย
สวยสวยสวยถอยถอยถอย เอาเหี้ยละโอ้ย
ก็ เป็นทุกลูก
เอาไอ้สัตว์เอ้ย ไปดิไปดิ ไปดิไปดิ ไปดูไปดู เอาเหี้ยละ
แล้วพอเดี๋ยวที่ต่อไปนี้
อะไรวะ อะไรวะ
อ้าวอุ้ยอุ้ย
ก็ตลาดที่
โอ้ วิคิดว่าโอ้
จะมีเรื่องราวเรื่องการแล้ว
เดี๋ยวสวย
โอ้ย
ทางไหนทางแผงไว้ก่อน
แต่
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยวะ เฮ้ยมันทะลุได้เหรอไม่ได้คิด
โอ้
มา บ๊ายบาย
เอาปิงค้างอ้า
มาเดี๋ยว